เสียงกรีดร้องดังสนั่นฉีกความเงียบยามค่ำคืนในตลาดมืดใต้แสงจันทร์ซีดจาง เด็กสาววัยสิบแปดขัดขืนสุดแรงขณะถูกฉุดลากไปยังเงามืด เชือกหยาบกร้านรัดข้อมือเธอแน่นจนเลือดซึมออกมาเป็นหยดแดงฉาน กลิ่นเหงื่อและฝุ่นคละคลุ้งในอากาศร้อนอบอ้าวของทะเลทราย เธอชื่ออาซาน่าผิวสีเข้มดวงตาคู่สวยเต็มไปด้วยความหวาดกลัว พ่อค้าคนหนึ่งตะโกนราคาด้วยน้ำเสียงแหบแห้งราวกับสัตว์ป่า เงินกองโตวางอยู่บนโต๊ะไม้ผุพังสกปรกและชุ่มไปด้วยคราบน้ำมัน ผู้ชายสูงวัยในชุดขาวหรูหราก้าวออกมาจากเงามืดอย่างสงบนิ่ง เขาคืออับดุลรวยล้นฟ้าอายุหกสิบใบหน้าเย็นชาดุจหินผา สายตาเขาจับจ้องอาซาน่าเหมือนเหยี่ยวเล็งเหยื่อตัวน้อยที่ไร้ทางหนี เธอรู้ทันทีว่านี่คือผู้ซื้อชายที่จ่ายเงินเพื่อครอบครองเธอ หัวใจอาซาน่ากระหน่ำเต้นราวกลองรบในอกที่แคบลงทุกขณะ เหงื่อเย็นไหลลงหลังคอขณะลมร้อนพัดผ่านใบหน้าที่ซีดเผือด เขาเดินเข้ามาใกล้มือหนากำลังยื่นมาจะสัมผัสแก้มเธอ เธอสะบัดหน้าหนีน้ำตาร้อนเผาไหลลงมาเป็นสายไม่หยุด อับดุลยิ้มมุมปากบางเบาแต่แฝงความโหดเหี้ยมที่ซ่อนลึก เขาพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มลึกบอกให้เธอสงบลงเดี๋ยวนี้ แต่คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดใจเธอให้แตกสลายยิ่งกว่าเดิม พ่อค้าคนอื่นหัวเราะเยาะหยิบเงินจากโต๊ะแล้วเดินจากไป ทิ้งอาซาน่าไว้กับชายแปลกหน้าที่ซื้อเธอราวซื้อสัตว์เลี้ยง เธอถูกดึงตัวขึ้นรถจีปะสีดำฝุ่นตลบอบอวนรอบคันรถ เครื่องยนต์คำรามดังทะเลทรายกว้างไกลกลายเป็นฉากหลังอันมืดมิด เธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นดวงดาวพร่ามัวผ่านน้ำตา อับดุลนั่งข้างเธอเงียบขรึมแต่กลิ่นน้ำหอมแพงฉุนจมูก เขาบอกว่าเธอจะไปยังคฤหาสน์ของเขาในเมืองหลวงอันร่ำรวย อาซาน่ารู้สึกเหมือนถูกกลืนลงไปในหลุมดำที่ไม่มีวันสิ้นสุด มือเธอสั่นเทาพยายามคลายเชือกที่รัดแน่นจนเจ็บปวด แต่ยิ่งดิ้นเชือกยิ่งฝังลึกเข้าไปในผิวเนื้อของเธอ รถเคลื่อนไปเร็วราวพายุทิ้งร่องรอยล้อบนผืนทรายร้อน เธอได้ยินเสียงหัวเราะจากคนขับคล้ายกำลังเยาะเย้ยโชคชะตา จู่ๆอับดุลหันมามองเธอดวงตาเขามีประกายแปลกประหลาด เขาถามว่าเธอรู้หรือไม่ว่าทำไมเขาถึงเลือกเธอ อาซาน่าชะงักหัวใจเต้นแรงขึ้นจนแทบระเบิดออกจากอก เธอไม่ตอบแต่สายตาเต็มไปด้วยคำถามที่รอการเฉลย เขายิ้มอีกครั้งบอกว่าเธอเหมือนคนที่เขาค้นหามาทั้งชีวิต คำพูดนั้นทำให้ขนลุกซู่ทั่วร่างกายของอาซาน่า มันไม่ใช่คำหวานแต่เป็นปริศนาที่เต็มไปด้วยความน่ากลัว รถหยุดกระทันหันหน้าค่ายพักแรมกลางทะเลทรายอันแห้งแล้ง ไฟจากคบเพลิงส่องสว่างเผยให้เห็นเงาคนจำนวนมากรออยู่ อาซาน่าถูกดึงออกจากรถเท้าเปลือยสัมผัสทรายร้อนจัด เธอเห็นผู้หญิงอีกหลายคนถูกมัดไว้เหมือนเธอทุกประการ แต่ละคนมีสีหน้าหวาดกลัวบางคนร้องไห้จนตัวสั่น อับดุลเดินนำหน้าเข้าไปในเต็นท์ใหญ่ที่ตกแต่งอย่างหรูหรา ข้างในมีกลิ่นอินเซนส์ลอยฟุ้งผสมกับกลิ่นเหล้าชั้นดี เขาหันมาสั่งให้คนของเขานำอาซาน่าเข้าไปในห้องลับ ประตูไม้หนักถูกเปิดออกเผยให้เห็นโซ่ตรวนแขวนจากเพดาน หัวใจเธอหล่นวูบนี่ไม่ใช่แค่การซื้อขายธรรมดาแน่นอน เธอถูกผลักเข้าไปในห้องนั้นมืดมิดและเย็นยะเยือก ประตูปิดลงดังตึงเสียงล็อกดังก้องในหูของเธอ อาซาน่าร้องตะโกนสุดเสียงแต่ไม่มีใครตอบกลับมา เธอได้ยินเพียงเสียงฝีเท้าที่ค่อยๆจางหายไปนอกประตู ความเงียบเข้ามาครอบงำเหลือเพียงลมหายใจตัวเองที่สั่นเทา จู่ๆมีเสียงเคาะเบาๆจากผนังด้านหลังของห้อง เธอหันขวับดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวังและความกลัว เงาคนปรากฏขึ้นจากช่องลับในกำแพงอย่างเงียบเชียบ เขาเป็นชายหนุ่มผิวคล้ำสวมผ้าคลุมหน้าปิดบังใบหน้า เขายื่นมือมาบอกให้เธอเงียบด้วยท่าทางเร่งรีบ อาซาน่าลังเลแต่ไม่มีทางเลือกอื่นในนาทีนี้ เธอคว้ามือเขาหัวใจเต้นแรงราวจะฉีกอกออกมา เขาดึงเธอผ่านช่องนั้นเข้าสู่ทางเดินมืดมิดใต้ดิน กลิ่นดินชื้นและความเย็นยะเยือกพุ่งเข้าปะทะร่างกาย เธอวิ่งตามเขาไปขาแทบล้มด้วยความอ่อนแรงและตื่นเต้น เสียงฝีเท้าดังก้องในโพรงแคบคล้ายมีคนตามหลังมา ชายหนุ่มหันมาบอกว่าเธอต้องไวอับดุลรู้แล้วว่าเธอหายไป อาซาน่ารู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้างนี่คือจุดเริ่มต้นของอะไร เธอถามเขาว่าเขาเป็นใครทำไมช่วยเธอแบบนี้ เขาหยุดชะงักหันมามองเธอด้วยดวงตาที่ลุกโชน เขาบอกว่าเธอคือกุญแจของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินคาดคิด คำพูดนั้นทำให้เธอขนลุกซู่ความลับอะไรซ่อนอยู่ที่นี่ ทางเดินสิ้นสุดที่ประตูเหล็กเก่าแก่เสียงลมพัดดังนอกกำแพง เขาผลักประตูออกเผยให้เห็นทะเลทรายกว้างไกลใต้แสงดาว แต่ก่อนที่เธอจะก้าวออกไปเสียงปืนดังสนั่นจากด้านหลัง ชายหนุ่มล้มลงเลือดไหลนองพื้นทรายต่อหน้าต่อตา อาซาน่ากรีดร้องหันไปเห็นเงาดำของอับดุลยืนอยู่ไกลๆ เขาถือปืนในมือเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มที่เย็นชา เธอรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่การหนีตายธรรมดา เรื่องราวของเธอเพิ่งเริ่มต้นและมันจะยิ่งอันตรายกว่านี้เสียงปืนยังก้องอยู่ในหูของอาซาน่าขณะเธอหันมองร่างที่ล้มลง เลือดสีแดงเข้มไหลซึมลงทรายร้อนกลิ่นคาวคละคลุ้งในอากาศ ชายหนุ่มที่ช่วยเธอสิ้นลมหายใจดวงตาค้างด้วยความเจ็บปวด อับดุลก้าวเข้ามาใกล้ปืนในมือเขายังควันกรุ่นจากกระสุน อาซาน่าถอยหลังขาแทบทรุดด้วยความกลัวที่พุ่งทะลัก ลมทะเลทรายพัดแรงเสียงหอนดังราวกับกำลังร้องไห้ให้เธอ เขายิ้มเย็นชาบอกว่าเธอหนีเขาไปไม่ได้หรอก หัวใจเธอเต้นระรัวราวจะฉีกอกความตายอยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่แล้วเสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นจากทะเลทรายสั่นสะเทือน รถบรรทุกเก่าๆพุ่งเข้ามาฝุ่นตลับอวนเหมือนพายุทราย คนขับตะโกนอะไรบางอย่างแต่ลมกลบเสียงจนฟังไม่ชัด อับดุลหันขวับสีหน้าเปลี่ยนเป็นโกรธเกรี้ยวในพริบตา อาซาน่าไม่รอช้าวิ่งสุดแรงไปยังรถที่พุ่งเข้ามา เท้าเปลือยเหยียบพื้นทรายร้อนเจ็บแปลบแต่เธอไม่สนใจ มือเธอคว้ากรอบประตูรถไว้แน่นขณะมันยังเคลื่อนตัว คนขับเป็นหญิงวัยกลางคนหน้าเหี่ยมดวงตาดุดัน เธอตะโกนให้อาซาน่าขึ้นมาเร็วก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกิน กระสุนปืนดังขึ้นอีกครั้งกระจกข้างแตกกระจายเป็นเสี่ยง อาซาน่าก้มตัวลงหัวใจเต้นแรงจนแทบหยุดหายใจ รถเร่งเครื่องหนีฝุ่นทรายพุ่งเข้าปากและตาของเธอ หญิงคนนั้นหันมามองบอกว่าเธอชื่อไลลาเป็นคนเร่ร่อน เธอรู้เรื่องของอับดุลและสิ่งที่เขาทำกับคนอย่างอาซาน่า ไลลาขบฟันแน่นบอกว่าเขาคือปีศาจในคราบมนุษย์ อาซาน่าหายใจถี่มองออกไปเห็นเงาของอับดุลเล็กลง แต่ความรู้สึกไม่ปลอดภัยยังเกาะกุมหัวใจเธอแน่นหนา ไลลาขับรถไปยังที่หลบภัยซอกหินกลางทะเลทรายอันแห้งแล้ง แสงดาวส่องสว่างเผยให้เห็นรอยแผลเก่าบนแขนของไลลา เธอเล่าว่าเคยถูกจับมาเหมือนกันแต่หนีออกมาได้ อาซาน่าถามว่าแล้วทำไมกลับมาช่วยเธอแบบนี้ ไลลาหยุดชะงักดวงตาเต็มไปด้วยความลับที่ซ่อนอยู่ เธอบอกว่าเพราะอาซาน่าไม่ใช่แค่เหยื่อธรรมดาของอับดุล คำพูดนั้นทำให้ขนลุกซู่ความจริงอะไรที่รอเธออยู่ ไลลานำเธอเข้าไปในถ้ำเล็กๆกลิ่นชื้นและเย็นฉ่ำ ไฟจากตะเกียงส่องสว่างเผยให้เห็นแผนที่เก่าๆบนผนัง มันเต็มไปด้วยเครื่องหมายแปลกๆและรอยขีดเขียนสีแดง ไลลาชี้ไปที่จุดหนึ่งบอกว่านี่คือที่ที่อับดุลจะไป อาซาน่ารู้สึกสับสนถามว่าเขาต้องการอะไรจากเธอจริงๆ ไลลาหันมามองดวงตาเข้มข้นราวจะทะลุเข้าไปในจิตใจ เธอบอกว่าเขาค้นหาเลือดแห่งมรดกมานานหลายปี อาซาน่าขมวดคิ้วคำนั้นฟังดูบ้าคลั่งและไร้เหตุผล แต่ไลลายืนยันว่านี่คือความลับที่ครอบครัวเธอซ่อนไว้ เธอหยิบกล่องไม้เก่าออกมาฝุ่นเกาะหนาจนแทบมองไม่เห็น ข้างในมีสร้อยคอทองคำจี้รูปดวงตาสลักด้วยอักษรโบราณ ไลลาบอกว่านี่คือสิ่งที่อับดุลต้องการจากอาซาน่า หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นนี่มันเกี่ยวข้องกับเธอยังไงกัน ไลลาอธิบายว่าเลือดของอาซาน่ามีพลังที่เขาต้องการ มันเชื่อมโยงกับตำนานเก่าแก่ที่ถูกลืมไปนานแล้ว อาซาน่ารู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้างความจริงนี้หนักเกินรับไหว เธอถามว่าแล้วทำไมเขาถึงไม่ฆ่าเธอไปเลยล่ะ ไลลายิ้มมุมปากบอกว่าเขาต้องการเธอทั้งเป็นเท่านั้น คำตอบนั้นทำให้ความกลัวพุ่งสูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง จู่ๆเสียงฝีเท้าดังมาจากปากถ้ำหนักแน่นและเร่งรีบ ไลลาดึงมีดออกมาวางนิ้วที่ปากให้อาซาน่าเงียบไว้ เงาดำปรากฏขึ้นสูงใหญ่และน่ากลัวในแสงไฟสลัว ชายคนนั้นสวมชุดทหารถือปืนยาวเดินเข้ามาใกล้ เขาตะโกนถามว่ามีใครอยู่ที่นี่บ้างด้วยน้ำเสียงดุดัน ไลลาขยิบตาให้อาซาน่าบอกให้เธอซ่อนตัวเดี๋ยวนี้ อาซาน่าคลานไปหลังก้อนหินหัวใจเต้นจนเจ็บหน้าอก ชายคนนั้นก้าวเข้ามามองไปรอบๆด้วยสายตาเหี้ยมเกรียม ไลลายืนขึ้นยิ้มแห้งๆบอกว่าเธออยู่คนเดียวที่นี่ เขาขบฟันแน่นถามว่าเธอเห็นเด็กสาวคนหนึ่งหรือเปล่า ไลลาส่ายหน้าบอกว่าไม่เห็นใครเลยในทะเลทรายนี้ ชายคนนั้นไม่เชื่อเดินเข้าไปใกล้เธอพร้อมยกปืนขึ้น อาซาน่ารู้สึกเหมือนลมหายใจติดขัดเขาจะฆ่าไลลาหรือเปล่า แต่แล้วไลลาขยับไวราวสายฟ้าฟันมีดเข้าใส่แขนเขา ชายคนนั้นร้องลั่นปืนหลุดจากมือกระแทกพื้นดังตึง เลือดพุ่งออกมาเขาคำรามด้วยความโกรธและเจ็บปวด ไลลาหันมาบอกอาซาน่าให้วิ่งออกไปเดี๋ยวนี้เลย อาซาน่าลังเลแต่เสียงฝีเท้าอีกกลุ่มดังใกล้เข้ามา เธอวิ่งออกจากถ้ำเท้าเหยียบหินแหลมจนเจ็บแปลบ ลมเย็นพัดผ่านหน้าดวงดาวส่องทางในความมืดมิด แต่แล้วแสงไฟฉายสว่างวาบจากด้านหลังของเธอ เสียงตะโกนดังสนั่นบอกให้เธอหยุดวิ่งเดี๋ยวนี้ อาซาน่าหันไปเห็นเงาหลายคนไล่ตามมาไม่หยุด เธอสะดุดล้มลงทรายเข้าปากและตาเต็มไปหมด มือหยาบกร้านคว้าแขนเธอไว้แน่นดึงตัวเธอขึ้น ชายคนหนึ่งในชุดดำมองเธอด้วยรอยยิ้มชั่วร้าย เขาบอกว่าในที่สุดก็เจอเธออับดุลจะดีใจมาก อาซาน่ารู้สึกสิ้นหวังหัวใจจมดิ่งลงสู่ก้นบึ้ง แต่แล้วเสียงระเบิดดังสนั่นหินถล่มลงมาจากหน้าผา ฝุ่นและควันพุ่งตลบทุกคนรอบตัวเธอแตกตื่น เธอมองเห็นเงาของไลลาวิ่งฝ่าควันมาด้วยความเร็ว ไลลาตะโกนให้เธอวิ่งไปอย่าหยุดเด็ดขาด อาซาน่าลุกขึ้นขาแทบไม่มีแรงแต่เธอบังคับตัวเอง เธอวิ่งไปข้างหน้ามองไม่เห็นอะไรนอกจากความมืด เสียงระเบิดยังดังต่อเนื่องหินกระเด็นรอบตัวเธอ จู่ๆมือหนึ่งคว้าไหล่เธอไว้แน่นจากด้านหลัง เธอหันไปเห็นอับดุลดวงตาเขาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง เขาบอกว่าเธอหนีเขาไม่ได้และตอนนี้เกมเริ่มแล้ว อาซาน่ารู้สึกเหมือนตกนรกทั้งเป็นเรื่องนี้ยังไม่จบมือของอับดุลบีบไหล่ของอาซาน่าแน่นจนเธอรู้สึกกระดูกแทบแตก ควันจากระเบิดยังลอยฟุ้งกลิ่นกำมะถันฉุนจนแสบจมูก เธอพยายามดิ้นแต่แรงเขามหาศาลราวกับเหล็กกล้าที่เย็นชา ดวงตาของเขาลุกโชนด้วยความบ้าคลั่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เขากระซิบบอกว่าเธอคือชิ้นส่วนสุดท้ายของปริศนาของเขา ลมทะเลทรายพัดผ่านเสียงหินกลิ้งดังก้องจากหน้าผาที่ถล่ม อาซาน่ารู้สึกหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอกแทบระเบิด เธอถามเขาด้วยน้ำเสียงสั่นเทาว่ามันหมายความว่าอะไร อับดุลหัวเราะลั่นเสียงนั้นแหบแห้งและน่าสะพรึงกลัว เขาบอกว่าเลือดของเธอจะปลดล็อกพลังที่ซ่อนอยู่ในทะเลทราย เงาของลูกน้องเขาโผล่มาจากควันเดินเข้ามาด้วยท่าทางคุกคาม อาซาน่ามองหาไลลาแต่ไม่เห็นแม้แต่เงาของเธอ เธอรู้สึกสิ้นหวังความตายเหมือนเงาดำที่คืบคลานเข้ามา จู่ๆเสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังขึ้นจากด้านหลังของอับดุล เขาหันขวับปล่อยไหล่เธอไปชั่วขณะด้วยความตกใจ ไลลาพุ่งออกมาจากควันมีดในมือเปื้อนเลือดสีแดงฉาน เธอฟันเข้าใส่ลูกน้องคนหนึ่งร่างเขาล้มลงทันที อาซาน่าไม่รอช้าวิ่งสุดแรงเข้าไปในความมืดของทะเลทราย เท้าเธอเหยียบหินแหลมเลือดไหลซึมแต่เธอไม่หยุด เสียงตะโกนของอับดุลดังตามมาสั่งให้คนของเขาจับเธอ ไลลาวิ่งตามหลังเธอหายใจถี่ราวกับเครื่องยนต์ใกล้พัง เธอตะโกนบอกให้อาซาน่าไปทางซ้ายมีหลุมหลบภัยอยู่ อาซาน่าหันไปเห็นโพรงเล็กๆซ่อนอยู่ใต้ก้อนหินใหญ่ เธอพุ่งตัวเข้าไปร่างเลื้อยผ่านช่องแคบที่เต็มไปด้วยฝุ่น กลิ่นดินชื้นพุ่งเข้าจมูกความเย็นสัมผัสผิวที่เหงื่อชุ่ม ไลลาตามเข้ามาปิดปากทางด้วยหินเพื่อป้องกันการตามมา ภายในมืดสนิทเสียงลมหายใจของทั้งคู่ดังก้องในความเงียบ อาซาน่าถามไลลาว่าเขาต้องการอะไรจากเลือดของเธอจริงๆ ไลลาหยุดหายใจชั่วขณะดวงตาเธอสั่นไหวในแสงสลัว เธอบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับคำสาปโบราณจากบรรพบุรุษของอาซาน่า หัวใจเธอหล่นวูบคำสาปอะไรที่ตามหลอกหลอนเธอถึงขนาดนี้ ไลลาหยิบสร้อยคอจากกล่องไม้เก่าออกมาจากกระเป๋า จี้รูปดวงตาส่องแสงวูบวาบราวมีชีวิตในความมืด เธอบอกว่านี่คือกุญแจที่อับดุลต้องการเพื่อปลดปล่อยพลังนั้น อาซาน่ารู้สึกเหมือนถูกกลืนลงหลุมดำที่ลึกกว่าเดิม เธอถามว่าทำไมต้องเป็นเธอทำไมไม่ใช่คนอื่น ไลลาก้มหน้าบอกว่าเลือดของเธอมีรหัสที่เขาค้นหา มันเป็นรหัสที่ซ่อนอยู่ในร่างของทายาทสายเลือดสุดท้าย อาซาน่ารู้สึกหนาวเย็นร่างสั่นเทาด้วยความกลัวและโกรธ เธอตะโกนถามว่าแล้วครอบครัวของเธออยู่ที่ไหนกัน ไลลาหันมองเธอดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ซ่อนลึก เธอบอกว่าครอบครัวของอาซาน่าถูกฆ่าตายไปหมดแล้ว คำพูดนั้นเหมือนค้อนทุบหัวใจเธอให้แตกสลายเป็นเสี่ยง น้ำตาร้อนเผาไหลลงมาเธอแทบหายใจไม่ออกด้วยความเสียใจ ไลลาวางมือบนไหล่เธอบอกว่าเธอคือคนสุดท้ายที่เหลือ อาซาน่ารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงต่อหน้าต่อตา แต่แล้วเสียงดังตึงจากด้านนอกโพรงทำให้เธอสะดุ้ง หินที่ปิดทางถูกกระแทกแรงฝุ่นร่วงลงมาเต็มพื้น ไลลาดึงมีดออกมาบอกให้อาซาน่าเตรียมตัวเดี๋ยวนี้ ประตูหินแตกออกชายในชุดดำพุ่งเข้ามาด้วยความดุร้าย เขาถือปืนสั้นเล็งมาที่ไลลาด้วยสายตาเย็นชา ไลลาพุ่งเข้าใส่เขามีดปักเข้าที่ไหล่ของชายคนนั้น เขาร้องลั่นปืนหล่นลงพื้นแต่ยังสู้ต่อด้วยมือเปล่า อาซาน่าคว้าปืนขึ้นมามือสั่นเทาราวกับใบไม้ในพายุ เธอเล็งไปที่เขาแต่ไม่กล้าจะเหนี่ยวไกด้วยตัวเอง ไลลาตะโกนให้เธอยิงเดี๋ยวนี้ไม่งั้นพวกเธอจะตาย ชายคนนั้นหันมามองเธอรอยยิ้มชั่วร้ายผุดขึ้นบนหน้า เขาบอกว่าเธอฆ่าเขาไม่ได้เพราะเธออ่อนแอเกินไป คำพูดนั้นจุดไฟโทสะในใจของอาซาน่าขึ้นมาทันที เธอเหนี่ยวไกปืนดังสนั่นร่างเขาล้มลงนิ่งสนิท เลือดไหลนองพื้นกลิ่นคาวคละคลุ้งในโพรงแคบๆ อาซาน่าทรุดลงมือยังกำปืนแน่นจนข้อนิ้วขาว ไลลามองเธอด้วยสายตาทั้งตกใจและชื่นชมพร้อมกัน เธอบอกว่าอาซาน่าแข็งแกร่งกว่าที่เธอคิดไว้มาก แต่แล้วเสียงฝีเท้าหลายคู่ดังใกล้เข้ามาจากด้านนอก ไลลาดึงเธอขึ้นบอกว่าพวกเขายังตามมาอยู่แน่นอน ทั้งคู่คลานออกจากโพรงวิ่งฝ่าทะเลทรายที่มืดมิด ลมพัดแรงเสียงทรายปลิวกระทบหน้าดังกรอบแกรบ อาซาน่ารู้สึกเหมือนขาไม่มีแรงแต่เธอบังคับตัวเองต่อ จู่ๆแสงไฟสว่างวาบจากด้านหน้าเผยให้เห็นรถหลายคัน อับดุลยืนอยู่ตรงนั้นรอยยิ้มเย็นชากลับมาบนหน้าเขา เขาตะโกนบอกว่าหนีไปไหนก็ไม่พ้นมือของเขา ไลลาดึงอาซาน่าลงไปหลบหลังก้อนหินใหญ่ทันที เธอบอกว่ามีทางเดียวคือต้องสู้เพื่อออกไปจากที่นี่ อาซาน่ามองปืนในมือความกลัวผสมกับความเดือดดาล เธอรู้ว่านี่คือจุดเปลี่ยนที่เธอต้องเผชิญหน้าเขา อับดุลเดินเข้ามาใกล้เสียงฝีเท้าดังช้าๆแต่หนักแน่น ลูกน้องของเขากระจายตัวล้อมรอบเหมือนฝูงหมาป่าหิวโหย ไลลาหยิบระเบิดเล็กๆออกมาจากกระเป๋าของเธอ เธอบอกว่ามันจะสร้างโอกาสให้พวกเธอหนีไปได้ อาซาน่าพยักหน้าหัวใจเต้นแรงด้วยความหวังและกลัว ไลลาขว้างระเบิดออกไปแสงวูบวาบตามด้วยเสียงดังสนั่น ฝุ่นและควันพุ่งขึ้นอับดุลตะโกนด้วยความโกรธเกรี้ยว ทั้งคู่วิ่งออกไปแต่แล้วเงาดำพุ่งมาจากด้านข้าง มันเป็นลูกน้องของอับดุลคว้าแขนไลลาไว้แน่น เธอร้องลั่นบอกให้อาซาน่าวิ่งไปอย่าหยุดเด็ดขาด อาซาน่าลังเลน้ำตาไหลแต่เธอรู้ต้องทำตามคำสั่ง เธอวิ่งต่อไปเสียงกรีดร้องของไลลาดังตามหลัง หัวใจเธอแตกสลายแต่ร่างยังเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างไม่หยุด จู่ๆพื้นใต้เท้าสั่นไหวทรายเริ่มทรุดตัวลงอย่างรวดเร็ว เธอหันไปเห็นหลุมขนาดใหญ่กลืนทุกอย่างลงไปในความมืด อับดุลตะโกนอะไรบางอย่างแต่เสียงเขาจมหายไปในลม อาซาน่าตกลงไปในหลุมนั้นร่างลอยเคว้งในอากาศเย็น เธอกรีดร้องสุดเสียงก่อนทุกอย่างมืดลงในพริบตา นี่ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ร่างของอาซาน่ากระแทกพื้นแข็งความเจ็บปวดพุ่งขึ้นทั่วตัว ความมืดรอบตัวเธอหนาทึบกลิ่นดินชื้นฉุนจนแทบหายใจไม่ออก เธอคลำพื้นด้วยมือสั่นสัมผัสได้ถึงหินเย็นและขรุขระ เสียงหยดน้ำดังเบาๆจากมุมไกลคล้ายจังหวะหัวใจที่เต้นช้า เธอลุกขึ้นยืนขาสั่นเทาแต่บังคับตัวเองให้เคลื่อนไหว แสงจางๆส่องมาจากด้านหน้าเผยให้เห็นโถงใต้ดินกว้างใหญ่ ผนังเต็มไปด้วยสัญลักษณ์โบราณสลักลึกด้วยฝีมือประณีต อาซาน่ารู้สึกขนลุกซู่นี่คือที่ที่อับดุลพูดถึงแน่นอน เธอเดินไปข้างหน้าเสียงฝีเท้าดังก้องในความเงียบสงัด จู่ๆเสียงกรีดร้องของไลลาดังลอยมาจากด้านบนหลุม หัวใจเธอหล่นวุบความกลัวและความโกรธผสมกันในอก เธอหันไปมองแต่เห็นเพียงความมืดที่กลืนทุกอย่างไป แสงไฟฉายสว่างวาบจากปากหลุมตามด้วยเงาของอับดุล เขากระโดดลงมาร่างสูงใหญ่กระทบพื้นด้วยเสียงดังตึง ฝุ่นพุ่งขึ้นรอบตัวเขาดวงตาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง เขาถือมีดยาวในมือเลือดหยดจากปลายมีดลงทราย อาซาน่ารู้ทันทีว่านั่นคือเลือดของไลลาเพื่อนของเธอ เธอถอยหลังหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิดออกจากอก อับดุลยิ้มเย็นชาบอกว่าในที่สุดเขาก็มาถึงจุดหมาย เขาชี้ไปที่แท่นหินกลางโถงมีรอยสลักรูปดวงตาคล้ายสร้อย อาซาน่ารู้สึกหนาวเย็นนี่คือที่ที่เขาจะใช้เลือดของเธอ เธอถามเขาด้วยน้ำเสียงสั่นว่าเขาจะทำอะไรกับเธอ เขาบอกว่าเลือดของเธอจะปลุกพลังที่หลับไหลมานาน มันคือพลังที่ควบคุมทะเลทรายและทุกชีวิตในนั้น อาซาน่ารู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้างนี่มันบ้ามากเกินไป เธอวิ่งหนีแต่เขาพุ่งเข้ามาคว้าแขนเธอไว้แน่น มีดในมือเขาจ่อที่คอเธอคมเย็นสัมผัสผิวอย่างน่าสะพรึง เขาดึงเธอไปที่แท่นหินบังคับให้เธอนอนลงเดี๋ยวนี้ อาซาน่าดิ้นสุดแรงน้ำตาไหลพรากด้วยความสิ้นหวัง แต่แล้วเสียงดังตึงจากมุมโถงทำให้อับดุลชะงัก ประตูลับในผนังเปิดออกเผยให้เห็นร่างของไลลา เธอบาดเจ็บหนักเลือดไหลจากแผลที่หน้าอกของเธอ ไลลาถือปืนในมือสั่นเทาเล็งมาที่อับดุลทันที เขาหัวเราะเยาะบอกว่าเธอไม่มีแรงจะยิงเขาได้ ไลลายิ้มอ่อนแรงบอกว่าเธอจะลากเขาลงนรกด้วยกัน เธอเหนี่ยวไกปืนดังสนั่นแต่กระสุนเฉียดหัวเขาไป อับดุลปล่อยอาซาน่าพุ่งเข้าใส่ไลลาด้วยความโกรธเกรี้ยว ทั้งคู่ต่อสู้กันมีดและปืนกระทบกันดังกริ๊งกริ๊ง อาซาน่าลุกขึ้นมองหาทางหนีจากโถงแห่งความตายนี้ เธอเห็นสร้อยคอที่ไลลาทิ้งไว้ใกล้แท่นหินนั้น มันตกลงพื้นตอนที่เธอถูกดึงตัวมาที่นี่ก่อนหน้า เธอคว้าสร้อยขึ้นมารู้สึกถึงพลังแปลกๆที่แผ่ออกมา จู่ๆสัญลักษณ์บนผนังเริ่มเรืองแสงสีแดงเข้มขึ้น พื้นโถงสั่นสะเทือนหินร่วงลงมาจากเพดานดังตึง ไลลาร้องลั่นเมื่อมีดของอับดุลปักเข้าที่ท้องของเธอ เธอทรุดลงแต่ใช้แรงเฮือกสุดท้ายผลักเขาออกไป อับดุลหันมามองอาซาน่าดวงตาเต็มไปด้วยความเดือดดาล เขาตะโกนว่าเธอทำอะไรลงไปมันเริ่มต้นแล้วเหรอ อาซาน่ารู้สึกถึงความร้อนที่พุ่งขึ้นจากสร้อยในมือ แสงแดงจากผนังสว่างจ้าจนแสบตาเสียงคำรามดังก้อง ร่างของไลลานอนนิ่งเลือดไหลนองพื้นเป็นวงกว้าง อับดุลวิ่งมาหาเธอมีดในมือพร้อมจะแทงเธอทันที แต่แล้วรอยแตกขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นบนพื้นโถงนั้น แสงสีแดงพุ่งออกมาร้อนแรงราวกับลาวาที่เดือดพล่าน อาซาน่าถอยหลังรู้สึกถึงพลังที่ไหลผ่านร่างของเธอ อับดุลหยุดชะงักดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจสุดขีด เขาตะโกนว่าเธอปลุกมันขึ้นมาแล้วพลังที่เขาใฝ่หา แต่รอยยิ้มของเขากลับมาบอกว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องการ อาซาน่ารู้สึกสับสนนี่มันไม่ใช่สิ่งที่เธอตั้งใจทำ แสงแดงกลายเป็นเสาคล้ายเปลวไฟพุ่งขึ้นสูงถึงเพดาน เสียงกรีดร้องดังมาจากใต้พื้นคล้ายวิญญาณที่ตื่นขึ้น อับดุลหัวเราะลั่นเดินเข้าไปใกล้แสงนั้นอย่างไม่กลัว เขาบอกว่าเขาจะควบคุมมันและกลายเป็นเจ้าแห่งทะเลทราย อาซาน่ารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แตกต่างจากความร้อน สร้อยในมือเธอสั่นแรงราวกับมันมีชีวิตของตัวเอง เธอมองไปที่ไลลาร่างไร้วิญญาณนอนจมกองเลือด ความโกรธพุ่งขึ้นในใจเธอจะไม่ให้เขาชนะเด็ดขาด เธอวิ่งเข้าไปหาอับดุลดึงมีดจากร่างของไลลาขึ้นมา เขาหันขวับแต่ช้าเกินไปเธอแทงมีดเข้าใส่หน้าอกเขา เลือดพุ่งออกมาเขาคำรามด้วยความเจ็บปวดและโกรธ ร่างของเขาทรุดลงแต่แสงแดงยังคงสว่างเจิดจ้า อาซาน่ารู้สึกถึงพลังที่ไหลเข้าสู่ร่างเธอจากสร้อย เธอมองไปที่แสงนั้นรู้สึกถึงการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้ง จู่ๆเสียงในหัวเธอดังขึ้นเป็นภาษาโบราณที่เธอเข้าใจ มันบอกว่าเธอคือผู้สืบทอดไม่ใช่อับดุลคนนี้ พลังนั้นไม่ใช่ของเขาแต่เป็นของเธอตั้งแต่แรก อาซาน่าตกใจรู้ว่านี่คือความจริงที่ไลลาพยายามบอก เธอไม่ใช่เหยื่อแต่เป็นเจ้าของพลังที่เขาค้นหา อับดุลมองเธอด้วยดวงตาค้างเลือดไหลจากปากของเขา เขาพูดด้วยเสียงแผ่วว่าเธอหลอกเขาได้ยังไงกัน อาซาน่ายิ้มมุมปากบอกว่าเธอไม่เคยหลอกเขาเลย มันคือโชคชะตาของเธอที่จะหยุดความบ้าคลั่งของเขา แสงแดงเริ่มหดตัวลงกลายเป็นลูกบอลลอยอยู่ตรงหน้า เธอยื่นมือไปสัมผัสพลังนั้นไหลเข้าสู่ร่างของเธอ โถงใต้ดินสั่นสะเทือนหินถล่มลงมารอบตัวเธอ อับดุลล้มลงนิ่งสนิทดวงตาไร้ชีวิตจ้องมองความว่างเปล่า อาซาน่ารู้สึกถึงความสงบที่แปลกประหลาดท่ามกลางพายุ เธอหันไปมองไลลาน้ำตาไหลลงมาด้วยความเสียใจ เธอพูดขอบคุณเบาๆรู้ว่าเพื่อนเสียสละเพื่อวันนี้ พื้นใต้เท้าเธอแตกออกทรายพุ่งขึ้นมาปกคลุมทุกอย่าง แสงจากพลังนั้นพาเธอลอยขึ้นไปสู่ท้องฟ้าที่มืดมิด เธอมองลงมาเห็นทะเลทรายเปลี่ยนแปลงไปในพริบตา ต้นไม้เริ่มงอกขึ้นน้ำไหลออกจากผืนทรายที่แห้งแล้ง อาซาน่ารู้ว่านี่คือพลังของเธอที่จะเยียวยาทุกสิ่ง เธอไม่ใช่ทาสไม่ใช่เหยื่อแต่เป็นผู้ปลดปล่อยตัวจริง ร่างของเธอหายไปในแสงนั้นทิ้งตำนานใหม่ไว้เบื้องหลัง ทะเลทรายเงียบสงบแต่เรื่องราวของเธอจะเล่าขานตลอดไป